ที่พิษณุโลกนะฮะหลังจากตำรวจพิษณุโลกจับกุมสองพี่น้องซึ่งก่อเหตุฆ่าท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยเกษตร อนันต์ ภักดิ์ประไพท่านอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วล่ะแต่ว่าถูกสังหาร ที่ห้องพัก ตำรวจนำตัวไปทำแผนเมื่อวานนี้สองพี่น้องก็คือนายสราวุธแก้วเพ็งแล้วก็สถาพรแก้วเพ็ง มีญาติมาดูการทำแผนเป็นจำนวนมาก โดยสรุปก็บอกเล่าว่าเกิดเหตุการณ์อะไรยังไง นะฮะ จังหวะหนึ่งเนี่ยเกิดอะไรขึ้นยังไง ญาติก็มาดูเยอะ สุดท้ายผู้ต้องหาทั้งสองเป็นฝ่ายขอกับตำรวจว่าอยากจะขอกราบขอขมาคุณอนันต์ ภักดิ์ประไพ ก็มีญาติคนสนิทของคุณอนันต์ยืนถือรูปภาพคุณอนันต์มาให้ ทั้งสองพี่น้องก็คุกเข่าพนมมือกล่าวขอขมา นะฮะอันนี้เป็นช่วงที่ทำแผนว่าเอาไม้ฟาดยังไงเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
นี่จังหวะนี้ล่ะค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่หลังจากขอขมาเนี่ยญาติคงทนไม่ไหวเนี่ยนะฮะน้องไบรท์ฮะ
คือทันทีที่ขอขมาแล้วก็กล่าวคำเสร็จเนี่ยนะคะเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยญาติของคุณอนันต์ก็เตะเข้าไปที่นายสถาพรแล้วก็จะรุมประชาทัณฑ์เนี่ยตำรวจก็ต้องพยายามที่จะกันออกนะคะ
เขาขอขมาว่าขออโหสิกรรมในสิ่งที่ทำไปที่ก่อเหตุเพราะความคิดชั่ววูบ
เอากราบลง
จะขอรับใช้กรรมที่ก่อเอาไว้
เออเอา
ช่วงเหตุการณ์ที่ตำรวจชุลมุนด้วยเนี่ยลองไปดูนะฮะ
เนี่ยจังหวะนั้นล่ะค่ะตอนที่เงยหน้าขึ้นมานะคะที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อครู่เนี่ย คือสองคนเขาเสพยาบ้าติดยาเสพติดนะคะ แล้วก็เห็นว่าโรงแรมบ้านสวนของคุณอนันต์เนี่ยมันเปลี่ยวแล้วก็เงียบไม่ค่อยมีคน
พูดดังๆพูดดังๆอ่า สิ่งที่ทำเพราะอะไร ฮะ
ความคิดชั่ววูบครับ
สิ่งที่ชั่ววูบสองคนก็จะรับใช้กรรมที่ก่อไว้นะ นะ เอา นี่มันก็เหมือนคนตัวแทนเขาเป็นญาติเป็นคนสนิทของคนตายนะ
เนี่ยกูเคยทำงานที่มึงเคยเห็นหน้ากูไหมกูเก็บของอะไรอยู่เนี่ย
อ่าเอาเอากราบก้มกราบเขาเอากราบลงกราบลง นะเออเอา เอาพอ
แม่งข้างหัวเหล็กหัวเหล็ก ซื้อใหม่ซื้อใหม่ฉลองใหม่ โอ้ยหน่อยแม่ง
ก็ชดใช้กรรมนะฮะท่านผู้ชมฮะ